สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:40 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคนค่ะพี่ยุ้ยดร.อารยาสาริคุภูติผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ค่ะก็วันนี้หัวข้อของเรานะคะที่ดร.เลือกมาคือ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
สารสกัดจากมะเขือเทศต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งลดผมร่วงลดสิวผิวสวย <laughs> ชื่อหัวข้อยาวแต่ชัดเจนนะคะ คุณยุ้ยคะพี่เนี่ยเป็นสาวกของมะเขือเทศอย่างมากเลยนะคะอย่างตัวชูโรงของไทยทำคือสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดมะเขือเทศเนี่ย ค่ะ พี่ด้วยแม่พี่ด้วยนะคะกินมาตั้งแต่เรียกว่าบริษัทเปิดเลยอ่ะ
ใช่
22 ปีแล้วเนี่ยนะคะ
เพราะเราเปิดตัวแรกด้วยตัวนี้
ไม่ขาดเลยค่ะเรากินกันไม่ขาดเลยค่ะทีนี้มะเขือเทศอยากถามดร.ยุ้ยค่ะว่ามะเขือเทศมี
ค่ะใช่
คุณค่าทางโภชนาการเราพูดถึงโภชนาการก่อนนะคะอย่างไรบ้างคะ
พี่เปิ้ลรู้จักบัคบันนี่ไหม
บัคบันนี่กระต่ายน้อย
เออ อืม
จอมซนจอมกวนใช่ไหมคะอ๋อที่ก็ต้องถืออะไรนะแครอทกัด
ใช่ใช่ของบอก แครอท
ก่อนจะพูดอะไรนะรู้จักสิคะทำไมเหรอคะ
<laughs> ในแครอทอะค่ะมันมีสารสีส้มตระกูลแคโรทีนอยด์แต่ว่าสารที่อยู่ในแครอทเนี่ยเป็นสารที่เราเรียกว่าเบต้าแคโรทีนอะ
ค่ะ
สารสีส้มในแครอทคือเบต้าแคโรทีนเป็นวิตามิน A ในร่างกายได้ค่ะกินแล้วบำรุงสายตาบำรุงผิวแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ การ์ตูนบัคบันนี่เขาก็เลยถือแครอทเพื่อให้เด็กอะอยากกินแครอท
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นแล้วถึงมะเขือเทศยังคะ
ถึงแล้ว
ค่ะ <laughs>
สารสีส้มในมะเขือเทศไม่ได้มาจากเบต้าแคโรทีนค่ะแต่มาจากสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลโคปีน
อ๋อมะเขือเทศมีสารไลโคปิน
อืม ใช่
ค่ะ ก็คุณยุ้ยเนี่ยจั่วหัวมาว่าไลโคปิน สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งลดผมร่วง แล้วก็ลดสิวผิวสวยด้วยค่ะทำไมเราจะไม่สนใจล่ะนี่มันตามหัวข้อเลยไลโคปินช่วยตรงนี้ได้ใช่ไหมคะดร.คะ
อืม ใช่ค่ะมันเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะแล้วตกลงสารในกลุ่มของแคโรทีนอยด์ที่คุณยุ้ยว่าเนี่ยนะคะที่พูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยค่ะทำให้ พืชผักผลไม้มีสีส้มสีแดงทีนี้ไอสารสีส้มสีแดงในผลไม้นี่มันมีกี่ชนิดกันนะคะ
ในโลกนี้ค่ะมีอยู่600ชนิด
ว้าว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เจอในพืชผักผลไม้ที่มนุษย์เอามาใช้เป็นอาหารเนี่ยมีอยู่ 40 ชนิด แล้วก็ไม่ใช่ทุกชนิดจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ค่ะ อย่างเบต้าแคโรทีนเนี่ยเปลี่ยนได้ที่อยู่ในแครอท ไลโคปีนเป็นสารอีกตัวหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A เมื่อเรากินเข้าไปในร่างกาย แต่มันมีจุดเด่นของมันที่เหนือกว่าสารแคโรทีนอยด์ตัวอื่นๆ
ค่ะ ตอนนี้ที่อยากถามก่อนเลยคือเรื่องของผมร่วง
อ๋อใช่
ค่ะเพราะว่าด้วยอาชีพแล้วเนี่ยเราเป็นนักแสดงมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ คิดดูตั้งแต่อายุ 14-15 ก็ ถูกยีนะคะ ถูกปั้นทรงผมให้เป็นคุณหญิงอะไรต่างๆนานา ทีนี้มันมามีปัญหาตรงอายุเนี่ยสิคะ พอเราอายุป่านนี้แล้วนะคะ มันก็ทำให้ ผมอะ จากที่โดนยีบ่อยทำมาบ่อยทำทุกวันบาง แล้วก็เส้นผมเล็กนะคะ แล้วก็พร้อมจะร่วงอยู่ตลอดเลย <laughs> จะปรึกษาคุณยุ้ยว่าอย่างพี่เนี่ยอาการอย่างเงี้ยนะคะ คือเรากลัวเรื่องผมบางเนี่ยเราควรจะกินสารสกัดมะเขือเทศที่มีไลโคปินตัวเนี้ย ประมาณสักวันละ กี่มิลลิกรัมกี่กิโลกรัมกันคะมันถึงจะอยู่เนี่ยค่ะดร.ยุ้ยค่ะ
ยุ้ยจะเทียบเรื่องมะเขือเทศค่ะสดกับสารสกัดมะเขือเทศ ถ้าเรากินอาหารเสริมที่เขียนว่าสารสกัดมะเขือเทศเนี่ยจะมีไลโคปีนอยู่ประมาณ 120 มิลลิกรัมต่อผงมะเขือเทศ 100 กรัม แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามะเขือเทศสด 100 กรัมเนี่ยจะมีไลโคปีนแค่ 2 มิลลิกรัม ต่อมะเขือเทศสด 100 กรัม แปลว่าที่เป็นผงสกัด จะมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศสด 60 เท่า แต่มันมีสารอื่นๆในมะเขือเทศก็กินควบกัน
สารสกัด ควบกัน
ใช่
นะคะ
แต่ว่าถ้าอยากได้ไลโคปีนเนี่ยกินสารสกัด
ค่ะค่ะ
มันจะได้น้อยเม็ดหน่อย
ค่ะก็สารไลโคปิน ของไทยทำอยู่ในสูตรสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดมะเขือเทศค่ะเมล็ดองุ่นมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำให้หลอดเลือดแข็งแรงแล้วก็ป้องกันเส้นเลือดแตกตีบตันนะคะตรงนี้นี่เราพูดทุกครั้งเราเชียร์ให้ทุกคนในทานเป็นป้องกันตัวเองไว้ตลอดเลยนะคะ ทีนี้สารสกัดมะเขือเทศนี่มีความโดดเด่นในด้านใดเพิ่มเติมอีกคะดร.คะ
ยุ้ยคิดว่าผู้ชายทุกคนนะคะควรกินสูตร Grapeseed plus ไลโคปีนเนาะเพราะว่ามันมีการศึกษาในมนุษย์ค่ะเขาพบว่าการกินไลโคปีนเนี่ยทำให้โอกาสการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงค่ะและถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้โรคดำเนินไปช้าลงทั้งๆที่มะเร็งต่อมลูกหมากก็เป็นมะเร็งแบบที่มีการดำเนินโรคช้าอยู่แล้ว มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ค่ะชื่อ Prostate Cancer Prostatic Disease ปี 2009 ค่ะ เขาบอกว่าการกินไลโคปีนในรูปแบบของอาหารเสริมยังไปลดอาการอื่นๆ ในคนไข้มะเร็งต่อมลูกหมากที่เป็นแล้วอย่างเช่นอาการปวดค่ะ หรืออาการปัสสาวะแสบขัด
ฟังดูดีมากนะคะ แล้วเราก็รู้สึก ดีใจถ้าเราจะมีทางออกหรือมีการช่วยเหลือกันได้นะคะ ทีนี้ขนาดรับประทานนะคะ ตามงานวิจัยมันควรจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณยุ้ยคะ
มีงานวิจัยที่ออกแบบมาแบบอย่างดีมากอยู่ อันนี้ตีพิมพ์วารสารการแพทย์ชื่อ Experimental Biomed ค่ะ ในปี 2002 เขาเป็นการทดสอบในอาสาสมัครที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากที่เพิ่งตรวจพบว่าเป็น เขาก็ให้กินไลโคปีนวันละ 30 มิลลิกรัม โดยกิน 15 มิลลิกรัมเช้า 15 มิลลิกรัมเย็น เป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์ก่อนจะไปผ่าตัดเอามะเร็งต่อมลูกหมากออก
ค่ะ คือไม่ได้ไปกวน กับการรักษาแผนปัจจุบันเลยนะคะ อาสาสมัครกลุ่มนี้เขามีตารางต้องผ่าตัดอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ แล้วก็ได้รับไลโคปินเข้าไปวันละ 30 มิลลิกรัม เป็นเวลา 3 สัปดาห์ก่อนผ่าตัดค่ะ
ใช่ค่ะ
ผลมันเป็นยังไงบ้างคะ ดร.ยุ้ยคะ
เขาตรวจก่อนผ่าตัดค่ะ เขาให้กินไปแบบ 30 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา 3 สัปดาห์ แล้วเขาก็ตรวจก่อนจะเข้าห้องผ่าตัด ผลปรากฏว่าขนาดก้อนมะเร็งต่อมลูกหมากมีขนาดเล็กลงมากค่ะ และหยุดการแพร่กระจายเทียบกับกลุ่มควบคุม ซึ่งกินยาหลอก ยิ่งไปกว่านั้นพอเจาะเลือดวัดค่า PSA ค่ะ ซึ่งเป็นค่าอักเสบของต่อมลูกหมาก พบว่าค่า PSA ในกลุ่มที่กินไลโคปีน 30 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยลดลงกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกเยอะมาก
ค่ะเรื่องราวของดร.พูดถึงงานวิจัยของไลโคปินนะคะ แต่ยังไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอเรื่องสำคัญสำคัญต่อเนื่องกันในเบรกที่2 สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip สารสกัดไลโคปีนจากมะเขือเทศ นอกจากจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากแล้ว ไลโคปีนยังมีฤทธิ์ต้านมะเร็งที่แรงมาก และเป็นหนึ่งในสารอาหารต้านมะเร็งหลายชนิด ที่นักโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าเรื่องมะเร็งกำลังให้ความสนใจ ค้นคว้าและวิจัย